ก็ตามที่มีคนขอเยอะเลยขอให้ผมสำรวจวงเวียนกลับรถจักรก็เคยมาถ่ายหลายครั้งแล้วแล้วกล้องร้อนเพราะว่าไม่อยากให้กล้องสัมผัสแดดโดยตรง ฮะ สวัสดีครับผมเฟนเดอร์นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ตามที่มีคนขอเยอะเลยขอให้ผมสำรวจวงเวียนกลับรถจักรสถานีรถไฟราชบุรีวันนี้ผมก็จัดให้ตามคำขอนะครับแต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยนะครับเรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับนั่นก็คือนี่ครับผม พี่จ่าบอลนะครับ
เห็นหน้าผมไหมครับ
มืดมาหน่อย
ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวเปิดให้
<laughs>
หล่อๆเนี่ยครับ
พี่จ่าบอลนะครับจาก channel
แต่ไม่เปิดแมสนะครับช่วงนี้โควิดระบาด
โควิดนะครับ ถอดแมสก็โดนแล้วครับ
ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วไม่ต้องสงสัยนะครับ
<laughs> ไม่ต้องสงสัยนะว่าใคร
ท่านรู้ดีนะ
ครับ
เสียงผมมันเป็นเอกลักษณ์
ใช่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มสำรวจกันเลย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประแจมือนะครับซึ่งจะ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่คือเป็นชานชาลาที่4นะครับชานชาลาที่4ซึ่ง ประแจตรงนี้ จะแยก ทางตรงเนี่ยจะไปวงเวียนกลับรถจักรส่วน ตรงที่เลี้ยวซ้ายไปเนี่ยจะไปเชื่อมชานชาลาที่3นะครับแต่ผมโยกไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนด่า
อย่าหาทำครับอย่าหาทำ
<laughs> อย่าหาทำ โอเคตรงนี้เป็น
ไป
โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับหวังว่ากล้องไม่ร้อนนะครับแค่นั้น เพราะเคยมาถ่ายหลายครั้งแล้วแล้วกล้องร้อน
อ๋อถ้า ไม่ยากครับเอาน้ำราดครับ
<laughs> เอาน้ำราดเครื่องเจ๊งหมดครับ วันนี้ก็จะแบบสนุกสนานกันนะครับ
ฮาฮาครับตามภาษาจ่าบอล แต่ไม่รู้เฟนเดอร์จะฮาด้วยหรือเปล่าครับ
ใครที่คุยแชทกับพี่จ่าบอลก็จะรู้ดีนะว่าพี่จ่าบอล <laughs> งงเดงงเด
คือใครเห็นผมเผินๆเนี่ยเหมือนผมเป็นคนขรึมๆเงียบๆแต่จริงๆสนิทนะโอ้โหคนละคนเลย
ใช่แต่พอ <laughs> โอเคตอนนี้เนี่ย ผมเดินอยู่ตรงรางที่แยกไปชานชาลาที่3นะครับ
อยู่กับคนหล่อครับ
ส่วนที่ตรงนี้ก็คือ แยกไปวงเวียนกลับรถจักรนะครับซึ่งผมจะไม่เดินลุยไปเลยนะเพราะผมไม่ใช่แบกิวนะ
อย่าหาทำครับเดี๋ยวเผื่อมันมีสัตว์มีพิษมีอะไร
แล้วช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ มันมีแน่นอน
แต่ฝนไม่ตกเลยครับ
ครับ ดีครับผมถ้าตกนี่ซวยเลย เหมือนครั้งที่แล้ว โอเคนะตอนนี้ อัปเดตนิดหนึ่งตอนนี้ ทางรถไฟก็จะเริ่มแยกตรงไปวงเวียนกลับรถจักรแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมต้องรีบเดินสักนิดนึงเพราะว่าไม่อยากให้กล้องสัมผัสแดดโดยตรง เนี่ย นี่ก็จะเป็นรางกันนะครับรางกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นป้ายถ้าเกิดใครที่ดูรายการ My Fender Cast Game นะครับ จะได้เห็นป้ายที่ผมสร้างแทนนะครับก็คือป้ายนี้แหละนะครับ ว้าว โอเค ส่วนรางรถไฟที่แยกไปวงเวียนกลับรถจักรก็จะตรงไปนะครับตรงไป ที่วงเวียนกลับรถจักรนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอพักกล้องแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ถึงวงเวียนเลย
A few moments later.
โอเคตอนนี้นะครับเราก็เดินมาถึงบริเวณวงเวียนแล้วนะครับก็ เราก็จะต้องข้าม สายลวดนี้ออกไปนะครับ เขาจะไม่ให้เราเหยียบโดยตรงนะไม่งั้นเดี๋ยว การประสานงานอะไรมันจะมีปัญหา เพราะมันเป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับในเรื่องของ ระบบอนัสัญญาณแล้วก็ระบบประแจนะครับอย่างตรงนี้ก็จะเป็น ฮะ อ๋อไม่ใช่ครับ
ตกใจครับ
ตรงนี้จะเป็นวงเวียนกลับรถจักรนะครับ ซึ่งเป็น วงเวียนกลับรถจักรประจำสถานีราชบุรีนะครับ ก็อาจจะงงว่าทำไมถึงมีก็เพราะว่า สถานีราชบุรีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นจุดที่ซ่อม แล้วก็เติมฟืนเติมน้ำให้กับรถจักรไอน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมี วงเวียนกลับรถจักรนะครับ สำหรับการกลับรถนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเดินมาอีกนิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจทุกคนเห็นกันหรือเปล่า มันจะมีช่องว่างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ คือตอนนี้มีคนอาศัยอยู่นะครับผมต้อง ย่องเบาๆ โอเค มันจะมี ช่วง เว้นว่างนิดนึงนะครับก็คือเขาจะเอารางเนี่ยมาวางนะครับ ก็คือเพื่อจะให้ รถจักรเนี่ยแยกไปศูนย์ซ่อมนะครับ ถ้าผมอธิบายผิดผิดขัดขัดต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับเป็น วงเวียนกลับรถจักรที่ เชื่อเลยว่าคนรถไฟเกือบ 100% ไม่เคยรู้ว่าที่นี่มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าพี่ Fender ไม่บอกผมก็ไม่รู้นะ
ครับอันนี้ก็ เป็นการ
ตำนานเลยครับ
ใช่ ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับว่าวงเวียนกลับรถจักรสถานีราชบุรีเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าเกิดที่สมบูรณ์ที่สุดก็น่าจะเป็นที่โคราชใช่ไหมครับ
โคราชครับ
โคราชนะครับ ส่วนที่นี่ก็ ถ้าเป็นพวกกงล้อหรือพวกระบบอะไรเงี้ยคือไม่มีแล้วนะครับ คือรางที่เห็นนี่คือเขาวางพาดไว้เฉยๆนะไม่ได้ใช้ละ แล้วด้านล่างก็กลายเป็น
ยากยาก
สิ่งเจริญเติบโตของ พวกหญ้าแล้วก็วัชพืชนะครับ ส่วนรางนะครับจะ ตรงไปที่ เขาเรียกว่าอะไรถังเติมน้ำสำหรับรถจักรไอน้ำนะครับ เนี่ยก็จะแยกเข้าไป
แสดงว่าสมัยก่อนเขาเติมน้ำกันตรงนี้เหรอ
ใช่ครับเติมน้ำมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็คือเขาก็มีร้านอาหารอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นร้านอาหาร บรรยากาศ
อนาคตนะครับ อนาคตไม่แน่นะว่า วงเวียนนี้จะอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะหายไปนะครับ แต่ไงก็อยากให้ยังอยู่นะเพราะว่า มันเป็นของแบบล้ำค่ามากที่ น้อยคนจะเคยรู้นะครับ โอเคนะครับสำหรับการสำรวจก็มี แค่นิดเดียวนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ขอขอบคุณพี่จ่าบอลที่มาร่วมแจมในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับยังไงก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยแล้วก็ไปติดตามช่อง
จ่าบอลคนรักรถไฟครับ
ครับ
ทุกท่านน่าจะพอรู้จักบ้าง
ใช่ครับผมต้องให้พี่เขาโปรโมทช่องผมให้นะครับ
อะไรนะ Fender Family Channel
ครับ My Fender Family Channel ครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ในคลิปของพี่จ่าบอลนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ